ผมครับ ครับ สร้างไพ่พารีวิวครับเมื่อนี้พระอาจารย์อยู่บ้านโนนงามครับอาจารย์สายันครับ วันที่ สิบหก พฤษภาคมที่พี่น้องเด้อครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับสิได้มาฉลอง เอ่อพระประธานเนาะพระอาจารย์เนาะ ครับโบสถ์กับพ่อได้แล้วเด้อพี่น้องนี่สายบุญเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ถือว่าสร้างไพ่ได้มาบอกบุญครับมอง สร้างไพ่ไม่ได้ ขอบารมีพระอาจารย์เพิ่นครับได้มาจอดรถอยู่ใน วัดนี่ครับบ้านโนนงามตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง วันที่สิบหกพฤษภาคมครับบอกบุญไปล่วงหน้าพี่น้อง เดี๋ยวให้พระอาจารย์นะนมัสการพระอาจารย์ครับ
อืมเอาเอาเอา
ครับให้พระอาจารย์บอกบุญพี่น้องนะครับสิบหกพฤษภาคม
อืมอืมอืมเอาพี่น้องเด้อ พอดีสร้างโบสถ์พระท่านได้แล้วก็เลย สร้างพระประธานขึ้นมาก็เลยพอดีจะนาคปกใส่เพิ่น อัญเชิญเพิ่นขึ้นแท่น เลยสิฉลอง วันที่สิบห้าก็สิมีงานสมโภช วันที่สิบหกก็เลยถือโอกาสให้มี หมอลำปกติก็บ่มีจักเทื่อดอก วัน มีแต่สวดมีแต่สมโภชเอาธรรมดาก็เลย ให้มันคือสีให้มันสมควรก็เลยเอาพอดี ทางไพ่เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นมีหมอลำก็เพิ่นอยากมาฉลองร่วมนำอยากมาเฮ็ดบุญก็ ก็ถือโอกาสมาเฮ็ดร่วมๆกันวันที่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อสิบหกพฤษภา
สิบหก พฤษภานะครับพระอาจารย์เนาะครับ
พฤษภาหกสี่ เชิญเชิญมาฟัง
แม่น บอกกับสาธุครับว่าให้มีฝนหรอกสิบหกแต่ว่าถ้ามีฝนก็จะขอ ทีมบอสโจสาวน้อยเพียงแพงให้เลื่อนให้เป็นยี่เป็นสิบสิบเจ็ด
อืม อืมอืมอืมก็บ่มีดอกอ่าบ่มีบ่มีบ่ต้องเว้าถึงว่า
<laughs> เออบ่มีครับเอาบ่ต้องบ่ถึงครับพี่น้อง
บ่ต้องเว้าเรื่องฝนเรื่องหยังบ่มี
ครับ บ่มีครับ
เฮ็ดงานตัวนี้คือ ราบรื่นปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นราบรื่น
ราบรื่นเนาะพระอาจารย์ครับเอา แปลว่าสิบหกพฤษภาเนาะ
สิบหกพฤษภา
พบ แน่นอนครับสาวน้อยเต็มวงครับอยู่บ้านโนนงามเนาะพระอาจารย์เนาะ
อืม อืม แม่นแม่นแม่น
ตำบลเหนือเมืองเนาะอาจารย์นะครับ
ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ แต่ว่าสัญญาบอนเฮ็ดดอกพี่น้องแต่ว่าก็คือบอกนมโจไปแล้วบอกน้องนุชไปแล้วบอกซ้อนนุชไปแล้วครับว่าสิบหกพฤษภาสาวน้อยเต็มวงที่บ้านโนนงามครับ โดยพระอาจารย์สายันครับผมครับพระอาจารย์สร้างไพ่นี่แหละพี่น้อง มาร่วมบุญเนาะพระอาจารย์เนาะบอกพี่น้อง
มามามาร่วมบุญ
ทั่วประเทศทั่วโลกเข้านี่แหละ
อืมอืม
มีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งประเทศเอ่อทั้งสหรัฐนะครับเพิ่นเพิ่นสิมาร่วมบุญนำอยู่ครับ
โอ้ โอ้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 อ่าอ่าอ่า
เพิ่นอาจสิโอนดอลลาร์มาให้พระอาจารย์ผม
โอ้ โอ้เป็นบุญเป็นบุญเป็นบุญ
ผมจังสิได้บอกเลขบัญชีจากของพระอาจารย์ไปเพิ่น
อืมอืมอืมบ่เป็นหยังโอนมาให้สร้างไพ่ก็ได้ไปเฮ็ดเป็นต้นมาโฮมกันอีกเทื่อนึงก็บ่ยากเด้อ
ครับเพิ่น ครับ เพิ่นสิไปร่วมบุญจากพี่น้องทางพุ่นมาซอยครับผมบอกบุญเพิ่นไป
เออเออ อืมอืมอืม สร้างพระประธานพระประธานก็งามงามแต่ว่าแทนเพิ่นบ่ทันมีแทนบ่ทันมีก็คิดนำเพิ่นก็เลยถือโอกาสว่าปีนี้
ครับ
จั่งใดก็สิเฮ็ดให้เพิ่นขึ้นได้เดือนหกนี่ให้มันขึ้นได้
ครับ
ตอนนี้ถ้าถามว่าเฮ็ดแทนหลายปานใดบ่หลายดอกล้านเจ็ดแสนห้า
อืมครับแต่แต่เจ้าโตแท่นเพิ่นนี่บ่ครับ
เฉพาะแท่นเป็นแท่นนาคปก
ครับ
เป็นแท่นนาคปกสูงประมาณแปดเมตร
ครับ
พอแท่นเพิ่น พระก็หน้าตักสามเมตรตอนนี้ก็สมควรก็ถือว่างาม
ครับผมครับ เดี๋ยวพระอาจารย์พาย่างขึ้นไปเบิ่งได้ป่ะครับพระประธาน
หายาก ได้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 
มาครับพี่น้องครับ ถือว่าสายบุญครับตอนนี้ทีมงานกำลังนี่ครับ สร้างมูลกำลัง เอ่อซ่อมตู้ลำโพงอยู่ครับ นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวพระอาจารย์เพิ่นสิพาย่างไปเบิ่งพระประธานพี่น้อง ถือว่าสร้างพระได้บอกบุญพี่น้อง ร่วมบุญน้ำกันเนาะพี่น้องสายบุญ ครับ ได้ทีมงาน เอาเฮ็ดโอ้กำลังเฮ็ดเหล็กอยู่ อ่า ต่างได้ชม บ้าน วัดบ้านโนนงามครับพี่น้อง แต่พระอาจารย์
มาเปิงหมอลำ
ครับ
ได้เฮ็ดบุญพร้อม หายาก
<laughs> ที่จริงที่จริงพระอาจารย์ก็ มาอยู่นี่โดดแล้วครับพี่น้องก็ซ้ำ สร้างไปกับลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์มาตลอดครับได้ ซอยพระอาจารย์มาตลอดครับว่าจะเป็นงานเล็กๆน้อยๆครับระบบเสียงครับเอารถมาจอดนี่แหละทีมงาน อ่ะมาพี่น้อง ได้ขึ้นไปเบิ่ง นี่นะครับในบริเวณวัดว่าอารามพี่น้อง ครับ ทางพุ่นกับรถทีมงานเขาจอดเนี่ยครับ อ่ะตามมาเบิ่งพี่น้องตามพระอาจารย์
อืม
พูดแล้วครับโบสถ์กับหลังใหญ่บ่อนแล้วที่พี่น้องเอ้ยนี่ครับ
ทาง
ผู้ใดอยากมาเติม สายบุญมาเด้อพี่น้องเด้อ ครับจังได๋ก็นุ่มโจกับโปรโมทซอยนี่เด้อบุญวันที่สิบหกพฤษภา
อืม
คือจะไปรับเจ้าภาพเด้อบอกไว้แล้ววันที่สิบหก <laughs> พฤษภาหกสี่ นี่แหละพี่น้องครับ อันนี้มันหลุมอหย่างกันพระอาจารย์นี่
ตอนนี้หลุมลูกนิมิตเกิดสะดือโบ้สถ์
โอ ครับครับ
สะดือโบสถ์
โอ้อันนี้เป็นสะดือโบสถ์ที่ครับ
เอิ้นสะดือโบสถ์ก็เลยเป็น มองสิตัดลูกนิมิตลูกเอกลงไป
โอ้ลึกไปไหนครับพระอาจารย์ลึกป่ะเนี่ย
สี่เมตรกว่าหมด้
โอ สี่เมตรตัวนี่
อ่า
มันบ่ปิดไว้เดี๋ยวว่าหานิดหน่อยมาตก
กาเสียอันนี้ฝาไว้อยู่เฮ็ดฝาเป็นเดือดครอบครับตอนนี้ก็เฮ็ดเป็น
โอ้ครับครับ
ช่วงปีใหม่ก็สิสวดข้ามปีก็เฮ็ดเป็นน้ำมนต์
ครับ
น้ำมนต์สะดือโบสถ์
ครับผมพระอาจารย์ครับ
ผู้ใดได้ไปอาบช่วงกับเศร้า เฮ็ดหยังก็ดีก็งาม นี่เราพระประธาน
เดี๋ยวเสด็จ ให้พระอาจารย์บรรยายนะครับผมครับ
พระประธานวิสา เป็นพระประธานนาคปกเด้
ครับ
เป็นพระนาคปกแต่ว่าตอนนี้เพิ่นมีแต่ แผ่นธรรมดาซื่อๆสิเฮ็ดนาคปกสูงประมาณ
ครับผมพระอาจารย์ครับ
เฉพาะขึ้นไปนี่ประมาณสองเมตรพอสองเมตรแล้วก็จะเป็นนาคปกคุ้ม
ครับผมครับ
สูงประมาณแปดเมตร
โอ
นาคปกนี่สิใส่ไม้สัก
้ ครับ
แกะสลักจากภาคเหนือจาก บ้านถวาย หลังปีใหม่สิลงสิขึ้นไปทำพิธี เดือนหกวันที่สิบห้าพฤษภานี่ จะให้แล้วจะได้เห็นเป็นองค์พอดี
ครับผมครับ
ตอนนี้เป็นยังคือเป็นสีขาวสีขาวคือเป็นสีรองพื้นแต่ว่าเนื้อเพิ่นนี่เป็นเนื้อ เนื้อทองเหลือง
ครับตอนนี้เพิ่นยังบ่ได้สมบูรณ์แม่นบ่พระอาจารย์ครับ
ยังบ่ได้สมบูรณ์คือต้อง หลังจากเอาเพิ่นขึ้นแท่นแล้วจังปฏิหาปัจจัยให้พี่น้องได้ทำบุญปิดทองพระอีกเทื่อนึงปิดทองประดับพลอย
ครับ อืมก็คือมื้อวันที่สิบหกนี่ก็เป็นมื้อฉลองพระประธาน
ฉลองพระประธาน
ครับพระอาจารย์ครับ
เอาเอาเพิ่นขึ้นนั่งแทนก็ได้ถือโอกาส
คือ คือเพิ่นสิสมบูรณ์แล้วครับตอนสิบหก
สมบูรณ์สมบูรณ์นั่งแทนแล้วแต่ย่างแต่บอกง่ายๆว่ายกเอ้ประดับองค์ทรงเครื่องให้เพิ่น
ครับ
แค่นั้นตอนนี้เพิ่นก็ถามว่าบอกง่ายๆเพิ่นก็ถือว่าเกือบสมบูรณ์ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังแต่หลังจากที่เอาเพิ่นขึ้นแท่นแล้วก็ต่อไปโครงการต่อไปก็คือต้องปิดทอง
ครับ เพื่อพี่น้องอยากเฮ็ดบุญนำพระอาจารย์แล้วก็ข้าเพิ่นอยากได้ขอเบอร์โทรพระอาจารย์บอกเบอร์โทรได้บ่ครับ
ขอเบอร์โทรก็ได้อยู่เบอร์โทรก็ได้บ่มีปัญหา
ครับเพื่อเพิ่นอยากโทรมาสอบถามพระอาจารย์ครับ
โอ้ สอบถามได้ที่พระครูสุนทรธรรมภาสิทธิ์วัดโนนงาม
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด
ครับ โอเคครับพี่น้องก็นี่แหละครับสายบุญเดี๋ยวให้พระอาจารย์เพิ่นได้บรรยายให้ฟังว่าถึงถึงหลังคาโบสถ์นี่ก็มีเจดีย์ที่ผมเห็นไหมพระอาจารย์เจดีย์ถ้าพี่น้องอยากเห็นเนี่ยอยากได้สอบถามเรื่องเจดีย์ข้างบนไหมครับอยู่ยอดอ่ะ
เจดีย์ข้างบนนี่จำลองเป็นองค์เขาเอ่นว่าองค์พระธาตุพนมจำลอง
ครับ
ข้างบนเจดีย์เพราะว่าอาตมาก็ถือว่าภาคอีสานเป็นศูนย์กลางก็คือพระธาตุพนม
ครับ
เลยมีความคิดสร้างองค์พระธาตุพนมขึ้นไว้องค์กลางองค์ใหญ่แล้วก็สิมีองค์น้อยอยู่เป็นเพิ่นว่าเป็นเป็นเป็นบาลีเรียงๆกันอยู่ห้าสิบหกองค์องค์กลาง
อ๋อครับ
องค์กลางนี่สิมีพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็มีอิฐพระธาตุพนมองค์เก่า
ครับ แต่ข้างบนคือสมบูรณ์แล้วนะครับเนาะ
สมบูรณ์แล้วข้างบนสมบูรณ์แล้วย่างแต่สิยกฉัตรขึ้นไปซื่อๆ
อ๋อยอด ครับ
ฉัตรก็เป็นฉัตรเงินสร้างไว้แล้วฉัตรเงิน
ก็จังสิไปบอกบุญพี่น้องอีกจึ
แล้วก็จะบอกบุญอีกคนหนึ่ง
คือให้โบสถ์สมบูรณ์แบบ
แม่ในโบสถ์สมบูรณ์แบบก็เป็นขันเป็นตอนไปให้คือตอนนี้ต้องการให้พระประธานเพิ่นได้ขึ้นนั่งแทนก่อน
ครับ
ให้เพิ่นเพิ่นเพิ่นได้อาบเวลาคนมาขอพรขอหยังกับเพิ่นก็สิได้สมบูรณ์ขอพรก็สิของ่ายขึ้น
ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับที่สร้างไพ่ได้มารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งทั่วโลกทั่วประเทศไทยเฮาได้บอกบุญเพราะว่าบ้านวัดบ้านโนนงามกับสร้างไพ่บ้านมงคลสตูดิโอนี่บ่ไกลกันพี่น้องสร้างไพ่ก็มีบุญมีทานได้มาขึ้นบ้านใหม่ก็ได้มาบอกให้อาจารย์ไปรดน้ำมนต์ได้เฮ็ดแนวสิ่งดีๆให้แก่ลูกทีมตลอดครับ อันนี้ก็ถือว่าได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วครับอาจารย์ครับ
ตัวใส
นี่แหละครับรูปองค์เพิ่นนี่คือสมบูรณ์แล้วเนาะครับ
รูปองค์นี่ถือว่าสมบูรณ์แล้วเหลือแต่ปิดทองแค่นั้นรูปองค์สมบูรณ์แล้วเหลือแท่น
อ๋อครับ ครับ หน้ากว้างเพิ่นเท่าใดครับหน้าตักเพิ่นนี่ครับ
แท่น หน้าตักร้อยสิบแปดนิ้วพระ
โอ้ครับ
เพิ่นชื่อว่าพระพุทธมหามณีจินดานาคาเนรมิต
ครับ
เป็นพระนาคปกทรงเครื่องจักรพรรดิ
ครับ ครับ เดี๋ยวให้พระอาจารย์แล้วย่างไปไกลๆครับ เดี๋ยวสร้างพระย่างมาถ่ายมุมนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ครับพี่น้องสายบุญครับได้เบิ่งได้เป็นบุญกุศลนำเด้อพี่น้องเด้อครับมื้อนี้สร้างพระได้มารีวิวก็ให้พี่น้องได้เข้ามาเบิ่งนะให้ได้บุญกุศลได้หลายเด้อพี่น้องเด้อที่เป็นองค์สวยที่สุดละที่สร้างไพ่เห็นมากก็ได้พี่น้อง
ปิดทองประดับไฟไปกับสีงามตรงนี้แล้วก็
ครับผมพระอาจารย์ครับ
นั่งแท่นนั่งแท่นนาคแล้วสิอาจกว่านี้
ครับผมครับ
สิอาจกว่านี้นาคก็ใต้ไม้ซักแกะแกะทั้งองค์ จากพื้นกันไปนี่ก็ประมาณแปดเมตรกว่าๆก็ถือว่าสูง้เด้
ครับโอ ก็สิมีชัดไอ้อยู่เทิงๆอีกบ่พระอาจารย์
ชัดบ่มีเพราะว่าเพราะว่าสุดแล้ว
ครับ
สุดแล้วก็เลยออกแบบให้เพิ่นนาคก็คุ้มไว้นะนาคคุ้มองค์ไว้
ครับ
สิทำพิธีอัญเชิญหลังจากที่เฮ็ดแท่นแล้วสิอัญเชิญมันขึ้นนางแท่นอีกเทื่อนึง
ครับผม
พอนางแท่นสมบูรณ์แล้วก็นั่นแหละก็จะได้ฉลอง
ครับ นี่แหละครับ ถือว่าสร้างไพ่ได้ให้พี่น้องได้เบิ่งรีวิวได้เบิ่งว่าทีมงานสาวน้อยเต็มวงจะได้มาทำการแสดงอยู่ที่วัดบ้านโนนงามพี่น้อง ได้ฉลองพระประธานครับ มาเอาบุญนำกันพี่น้องบระบบไฟประดับกะมอบให้พี่เท่ากาฬสินธุ์ครับได้มาซอยครับก็ขอขอบคุณอ้ายชายล่วงหน้าเรื่องไฟประดับในโบสถ์หน้างานทุกอย่างครับพี่น้อง ฝากบุญนำเด้อพี่น้องเด้อฮักแพงสู่ผู้สู่คนครับ ทั่วโลกทั่วประเทศไทยครับ ถือว่ามื้อนี้เป็นโอกาสดีครับ เบอร์โทรพระอาจารย์เพิ่นก็ให้ไว้แล้ว ถ้าคิดบ่ออกคือคิดบ่พอก็โทรหาช่างไพ่ก็ได้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง สี่ ศูนย์ ห้า หก เก้า พี่น้องหาอยากได้มาทำบุญนิดๆหน่อยๆได้อพี่น้องบ่ต้องเยอะก็ได้ครับผู้ละเล็กน้อยๆครับพี่น้อง เอาสร้างไพ่ก็เสียไว้ซ้ำนี่แหละพระอาจารย์ก็คลิปหน้าจังมารีวิวใหม่เนาะพระอาจารย์เนาะ
เอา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 ตามนั้นเอาเจริญพรเด้ออยู่ดีมีแรงสุขสุขคนเด้อ
ครับ ครับครับ ครับนมัสการครับพระอาจารย์ครับ พี่น้อง สวัสดีครับ